เต่า ปาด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 ตาปาดตาหม้อน้อยกันนะกิโลกับแผ่นดอกหนึ่ง <laughs> กิโลเบลเลอร์กิโลยักษ์ กิโลยักษ์เอาไหนควรไหนควร อืม แกงเห็ดตับเต่า เดือด ปาด ปาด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  ชิ้นเบลอชิ้นเบลา ปาด ลวกก่อนแล้วนะเนี่ย ลวกแล้วก็เอามาแกง มันเต็มหม้อเกินรีไฟหน่อยก่อนรีไฟหน่อยก่อน ปาดตก ปาดตกปาดตกปาดตกแกงแล้วก็ออกมาเป็นสนี่จะนี่จะนี่ เห็ดตับเต่า เห็ดห้า ดอกโล ปาดพี่น้องจ๋า ปาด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  โอ้ เหลือเกินเหลือเกิน เห็ดตับเต่า เหลือเกินเหลือเกิน แกงเห็ดตับเต่า โอ้ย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 เจ้าค่ะ เห็ดตับเต่า เปิดห้องเห็ดห้า เห็ดตับเต่าอีสานเปิดห้องตับเต่าเดี๋ยวเห็ดตับเต่าว่าเหมือนกันก็ สุกแล้วก็ดับละปิดไฟแล้วก็ อืม แซ่บเวอร์แซ่บเวอร์ น้ำน้อยไปก่อน <laughs> น้ำเยอะก่อน แต่ใส่น้ำมาเยอะแล้ว แซ่บหลายแซ่บหลาย แซ่บแซ่บ ปิดไฟก่อนปิดไฟก่อนอ้าว มันร้อนนานเย็นนะกินเห็ดต้องกินแกงเย็นถ้าฮ้อนนี่มันขืนบ่ได้ ปาด อืมแซ่บแซ่บ แซ่บเวอร์แซ่บเวอร์ แซ่บแซ่บแซ่บ ปาสิโท ตักก่อนตักก่อน ปาดปาดปาด นี่ ถ้วยเบอร์เลย กินไหม
กินอะไร ไม่กิน
บอกพ่อสิคะ
พ่อจ๋าทำไม